กระเป๋าฉันหยุด พี่จ๊ะฉันขอยาในกระเป๋าคืนได้ไหมจ๊ะมันสำคัญกับฉันมากเลยอะแล้วนอกนั้นถ้าพี่จะเอาอะไรก็เอาไปเลยค่ะ นี่ ไอเดี๋ยวหยุดเออ คือฉันขอเอกสารในกระเป๋าคืนได้ไหมจ๊ะอันนี้ก็สำคัญมากเลยอะ
เฮ้ย ไม่ใช่เอกสารที่ต้องการนี่หว่า หรือว่าจำกระเป๋าผิดวะ
อ้าว นี่ โจรไม่เอาอะไรไปเลยเหรอ
โทษนะครับ คุณพอจะเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีเขียววิ่งมาทางนี้ไหมครับ
เอ่อ ไม่เห็นนะคะ
ครับ นี่คุณ
แกไม่ใช่บ้านพี่ เออแต่ไหนๆก็มาแล้วช่างมันเถอะ ใครมาออนไปดูดิ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เอ่อ แอม อ๋อ มาสมัครงานค่ะ
พอดีเลยค่ะพี่ชายฉันอะกำลังต้องการแม่บ้านนะคะงั้นเข้ามาก่อนไหมคะ
นี่พี่รอรับโทรศัพท์เลยนะ ถ้าเขาโทรมาบอกว่าจับมันได้เมื่อไหร่ เราจะไปทันทีเลย
เออรู้แล้วนะแต่ตอนนี้มันยังไม่มีใครโทรมาเลยเนี่ย
พี่ฉาง เขามาสมัครเป็นแม่บ้านอะ
มาจากไหนอะชื่ออะไร ฉันถามว่าชื่ออะไร
อ๋อ ลิซซี่ค่ะ
โอเคลิซี่ เอาบัตรประชาชนของเธอมา แล้วก็เริ่มงานวันนี้ได้เลย
เออ ไม่มีค่ะ เอาเอาเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมคะ
อืม พี่ออน แกพาเขาไปเคลียร์หลังบ้านด้วย
ได้ค่ะ ตามมาสิ
โทรมาหรือยัง
ก็บอกว่ายังไงจะไวๆทำไมเนี่ย
พี่ฉาง ฉันปลอมลายเซ็นได้แล้วนะ พี่แน่ใจนะ ว่าเอกสารสัญญาอันเดิมอะ พี่ควรเผาทิ้งไปแล้ว
นี่จะถามกี่รอบเนี่ยฮะ นี่ เอาสัญญาณใหม่มาให้พี่มา เดี๋ยวพี่ จะเอาไปไว้ที่เก่า เดี๋ยวก็มีคนรู้แล้วว่าเราสลับสัญญา
ฉันระบุไว้ในนั้นแล้วนะ ว่าทุกอย่างอะยกให้ฉัน ด้วยความเต็มใจของมัน และถ้ามันโผล่มา เราก็แค่แจ้งตำรวจให้มาจับมันก่อนที่มันจะไหวตัวทันแค่เนี้ย เราก็เป็นผู้ถูกกระทำแล้ว คนอื่นจะได้คิดว่ามันนั่นแหละ ที่เป็นคนเบี้ยวสัญญาเองอะ ใครอะ ฉันถามว่าใคร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหยุดนะเว้ย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย
ทีมึงจำกูได้ยังอ่ะ นี่ใช่ไหม เอกสารที่มึงจะหักหลังกูอ่ะ
นี่มึงเข้ามาบ้านกูได้ไง บุกรุกบ้านใช่ไหม ตำรวจ
ตำรวจโทรหาตำรวจ
ตำรวจ
ไม่ต้องหรอก กูแจ้งแล้วล่ะตำรวจอ่ะคุณตำรวจครับคุณตำรวจไอ้สองคนเนี่ยครับ ที่เป็นคนปลอมแปลงเอกสารแล้วก็จะฮุบทรัพย์สินของผมไปทั้งหมดอ่ะเข้าไปจับมันเลยครับ
เฮ้ยตั้ง ไปไหน ไม่จริงนะครับผมไม่ได้ทำนะครับเขาบุกรุกบ้านผมจับมันสิครับ
ไม่จริงนะคะคุณตำรวจพวกเราไม่ได้ทำค่ะ
นี่มันเรื่องอะไรกันอะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ นี่คุณคงจะเป็นญาติกันสินะ อ๋อใช่สิคุณเป็นน้องมันนี่ คุณไปเป็นพยานให้ผมด้วยกันละกัน ว่าที่ก่อนอ่ะ พี่คุณเนี่ย มันไม่ได้มีเงินเลยสักบาทอ่ะ แต่ดูอย่างนี้สิ มันมีทุกอย่างแล้วก็เพราะว่าผมเนี่ยอุตส่าห์ใจบุญเอาเงินไปลงทุนให้มันแต่สุดท้ายอ่ะ พี่คุณกับพี่สะใภ้คุณเนี่ยมันก็เป็นงูเห่าเลี้ยงไม่เชื่อง มันคิดจะฮุบสมบัติผมทั้งหมดได้คืบก็จะเอาศอก นี่เอกสารเนี่ยมันก็ปลอมแปลง รู้ไหมว่าครั้งเนี้ยมันไม่ใช่ครั้งสุดท้ายและมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกและมันต้องทำต่อไปเรื่อยๆแน่ ไปดูสิ คุณตำรวจครับจับมันไปเลยครับ
เออ นี่มึงทำได้ไงเนี่ย
ไม่จริงนะคะ ไม่จริงอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอก เลขาของผมอะได้ส่งข้อมูลทั้งหมดไปให้คุณตำรวจเรียบร้อยแล้วพวกคุณหนีไม่รอดแน่
เออ เดี๋ยวก่อนนะคะ ทำไม หน้าคุณนี่ดูคุ้นมากเลยอะค่ะ อ๋อใช่คนที่วิ่งมาขโมยกระเป๋าฉันหรือเปล่าคะ
นั่นน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับ พอดีคุณสะพายกระเป๋าใบเดียวกับพี่สะใภ้ของคุณอ่ะผมแค่ต้องการเอกสารอ่ะก็เลยต้องทำแบบนั้นอ่ะ
อ่านี่กระเป๋าฉันให้
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่จีน
จับมันไปเลยครับคุณตำรวจ
ไม่ครับไปคุยที่โรงพัก ผมไม่ผิด
โอ๊ย
ผมไม่ผิด
ไม่ผิดนะเราไม่ได้ทำอ่ะ
ผมไม่ผิดเฮ้ยผมไม่ผิดครับ ผมไม่ผิด